สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะมา ทำกระถางบอนสีกันนะคะวันนี้เพราะว่าซื้อจน เยอะเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีกระถางจะปลูกนะคะแล้วก็ บอนมันก็เยอะก็เลยต้องทำกระถางนะคะวันนี้ก็จะทำ กระถางจากอันนี้นะคะ ใช้แกลลอนตัวนี้นะคะ แกลลอนตัวนี้คือ มันมีอยู่เยอะมากนะคะที่บ้านเพราะว่า ซื้อ น้ำมันบ้างอะไรบ้างเป็น แกลลอนเปล่าๆนะคะทิ้งไว้ได้ไร้ประโยชน์นะคะเราก็มา DIY เป็นกระถางบอนกันนะคะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือมีดกับกรรไกรนะคะที่จะทำกระถางนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะวิธีก็คือถ้าเราเอามีดมันจะไม่ลงใช่ไหมคะเราก็ต้องหาอะไรเจาะให้มันเป็นรูไปก่อนนะคะนี่คือใช้ตัวนี้นะคะ เจาะลงไปประมาณนี้นะคะให้เป็นรูทีหลังเราค่อยใช้มีดนะคะมีดหรือกรรไกรนะคะปาดลงไปง่ายนิดนึงนะคะวิธี บางทีถ้าเรามีดเฉาะเลยนะมันจะทำยาก นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆมี มีดคมๆนะคะปาดลงไปเลยนะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็ทำให้ดูก่อนนะคะแล้วก็ใช้มีด หรือกรรไกรนะคะปาดลงไปนะคะ อันนี้คือทำให้ดูก่อนนะคะ เพราะมันแข็งมากแกลลอนตัวนี้มันแข็งนะคะ ไว้เป็น นานมากเลยไม่ได้ทำอะไรนะคะวันนี้ก็เลย ลองทำกระถางดูสิ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาใช้มีด และนี่ค่ะพอปาดออกมาเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่สาเหตุที่ตัดสูงนะคะเพราะว่า เวลาเราปลูกนะคะ บอนก็จะใบก็จะพาดตรงนี้พอดีมันจะสวยนะคะ แล้วมาดูวิธีทำต่อนะคะ จากนั้นเราก็มาแต่งให้มันเป็นสวยๆนะคะวิธีก็ ปาดลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปาดให้เป็นหยักแบบนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกากบาทนะคะปาดลงไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปรอบๆนะคะ สำหรับคนที่ มี แกลลอนหรืออะไรนะคะเราก็แต่งแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะคะ และนี่ค่ะหน้าตา เสร็จแล้วก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะรูกันนะคะว่าปลูกยังไงให้บอนสวยนะคะวิธี เจาะรู เสร็จแล้วเรามาเจาะกันนะคะเจาะรูนะคะเพื่อนๆเจาะก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำปุ๋ยอะไรมันจะไม่รั่วออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ สัก 4-5 รูก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะเจาะรูเสร็จ เดี๋ยวเราไป ทำต่อกันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวมาปลูกให้ดูกันเลยนะคะว่า ปลูกยังไงนะคะ ให้เห็นกันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะทำได้เสร็จแบบนี้นะคะ เนี่ยกำลังทำความสะอาดข้างในเรียบร้อยนะคะ จากนั้นวันนี้กุหลาบแดงก็จะใช้ พอดีขุยมะพร้าวไม่มีนะคะวันนี้หมดเลยนะคะ กุหลาบแดงก็ใช้จำพวก ก้านมะยม ที่มันผุๆนะคะใบมะยมที่มันผุๆก้านมันอะที่มันผุนะคะเนี่ยค่ะผุหมดแล้วนะคะเนี่ยขยำแบบนี้ก็ผุหมดแล้วนะคะ ก็ใส่รองพื้นแทนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะรองพื้น แทนขุยมะพร้าวนะคะ ใบมะยมมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใช้ดินใส่ลงไปเลยนะคะ ดินก็ลืมอธิบายไปนะคะดินก็เป็นขุยมะพร้าวผสมดินนะคะ เป็นขุยมะพร้าวผสมดินนะคะ ที่เคยบอกไปคลิปก่อนๆนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เกือบครึ่งนะคะใส่ไปประมาณ นี้เลยนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำมันจะยุบลงไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรารดน้ำเดี๋ยวมันจะยุบลงไปอีกนะคะ จากนั้นก็มาปลูกกันนะคะ กุหลาบแดงก็จะปลูกให้ดูว่าจะใช้ต้นอันนี้นะคะ คือกระถางสีขาวนะคะ ก็ ต้องใช้สีที่ตัดกันนิดนึงนะคะ กับกระถาง เอาสีที่มันตัดกับ อันนี้นิดนึงนะคะ วิธีปลูกนะคะ ให้มันเป็นพุ่ม แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ใช้อีกต้นหนึ่งนะคะให้มันเป็นพุ่มนะคะ เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะตอนเราปลูก นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกให้เป็น3มุมนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นพุ่มสวยนะคะ ก็เพิ่มดินอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นรดน้ำเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกาบมะพร้าวนะคะใส่ลงไปเลยนะคะวันนี้กุหลาบแดงไม่มีนะคะ ก็ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบลงไปนะคะ และนี่คือหน้าตาที่ออกมาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสีขาว ตัดกันนะคะกับสีชมพูเขียวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำเอาไอเดียตัวนี้ไปดัดแปลงปลูกบอนสีที่บ้านเพื่อนๆได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะจะเป็นสีชมพูตัวนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวนี้นะคะนี่เพิ่งปลูกเมื่อกี้ แล้ววิธีการปลูกที่จะให้มันเป็นพุ่ม สวยในวันเดียวก็คือปลูกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นพุ่มเลยนะคะพอแตกออกมานี่เต็มกระถางเลยนะคะ วิธีนี้นะคะถ้าเราปลูกแขนงเดียวมันก็จะโตแต่ตรงกลางใช่ไหมกว่าจะแตกออกมาเนี่ยมันจะช้านะคะถ้าเราใช้แบบนี้พอแตกมานี่ประมาณ ไม่กี่วันนะคะก็จะเต็มกระถางเลยนะคะแล้วก็จะแน่นแบบนี้นะคะแน่นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใบจะแน่นมากวิธีปลูกนะคะ เนี่ยปลูกแบบนี้นะคะ เนี่ย ปลูกแบบนี้จะแน่นมากเลย สวยในวันเดียวเลยนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะถ้าปลูกแบบนี้เนี่ยเป็นพุ่มมาเลยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็กระถางที่จะให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ สามารถใช้แบบนี้ได้นะคะเนี่ย ตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ปลูกมันก็จะเป็นพุ่มแบบนี้เหมือนกันนะคะให้ดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามาดู คลิปกุหลาบแดงทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณนะคะแล้วก็กราบสวัสดีค่ะและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ